คุณผู้ชมทุกท่านน่าจะเจอปัญหานี้อยู่นะครับพอเรากดโทรออกนะครับปึ๊บ มันจะมีเสียงตืดครับ แบบนี้เลยครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อต้นคลิปเลยครับบางครั้งที่เรากดโทรออกนะครับมันก็จะมีเสียงติ๊ดแจ้งเตือนแบบนี้เลยครับผมซึ่งเจ้าเสียงติ๊ดที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้เนี่ยจะเป็นกันทุกเครือข่ายซิมเลยครับไม่ว่าจะเป็น AIS True dtac นะครับจริงๆแล้วเจ้าเสียงติ๊ดตัวนี้มันมีประโยชน์นะครับมันคอยบอกเราว่าเบอร์ที่เราโทรไปปลายทางเนี่ยเป็นคนละเครือข่ายกับเบอร์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นั่นเองอย่างเช่นเมื่อสักครู่เนี่ยผมใช้ซิม dtac โทรไปหาซิม True นะครับมันก็เลยมีการแจ้งเตือนเป็นเสียงติ๊ดเพื่อบอกให้ผมรู้ว่าปลายทางเนี่ยใช้คนละเครือข่ายกันนะโดยเฉพาะคนที่มีแพ็กเกจโทรฟรีในเครือข่ายแบบผมเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเบอร์ปลายทางที่ผมโทรไปเนี่ยเสียเงินในซิมแน่นอนนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับว่าของทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ยมีทั้งประโยชน์และมีโทษนะครับผมเองก็รำคาญเสียงติ๊ดตัวนี้เหมือนกันครับและเครือข่ายซิม dtac นะครับเป็นเครือข่ายแรกๆเลยนะครับที่บอกถึงวิธีการปิดเสียงติ๊ดตัวนี้นั่นเองนะครับและวันนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการปิดเสียงติ๊ดตอนโทรออกของซิม dtac เครือข่าย dtac นั่นเองนะครับสำหรับเครือข่ายอื่นๆนะครับถ้ามีวิธีปิดอัปเดตเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวนายตึงหนือจะมาทำคลิปเพิ่มในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับวันนี้เรามาดูวิธีการปิดเสียงติ๊ดตอนโทรออกของเครือข่าย dtac กันก่อนนะครับเอาละครับเรามาดูวิธีการปิดกันเลยนะครับโดยเราจะใช้แอปพลิเคชันการโทรนั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาที่แอปโทรแล้วนะครับจากนั้นให้เรากดดอกจัน104ดอกจันนะครับต่อกันด้วย32สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับหลังจากกดรหัสดังต่อไปนี้แล้วนะครับเราก็กดโทรออกได้เลยครับ ปึ๊บ จากนั้นรอสักครู่นะครับเรียบร้อยครับระบบกำลังดำเนินการนะครับกรุณารอ SMS ยืนยันทำรายการสักครู่นะครับ จากนั้นเราก็กดตกลงนะครับปึ๊บ SMS มาแล้วครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับปึ๊บเราก็จะเห็นว่ามี SMS จากระบบของ dtac นะครับบอกเราว่าระบบได้ยกเลิกบริการเตือนโทรนอกเครือข่ายของคุณแล้วนะครับในกรณีที่เราอยากเปิดบริการใช้งานใหม่อีกครั้งนะครับให้เรากดดอกจัน104ดอกจัน31โทรออกนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่อยากปิดก็กดรหัสดอกจัน104ดอกจัน32สี่เหลี่ยมโทรออกนั่นเองนะครับเอาละครับหลังจากที่เราปิดไปแล้วนะครับเรามาลองโทรดูครับว่ามันยังมีเสียงติ๊ดอยู่หรือเปล่านะครับกลับออกมาหน้าหลักครับ แล้วก็ไปที่แอปการโทรครับแล้วเรามาลองโทรดูกันนะครับปึ๊บ ไม่มีเสียงติ๊ดแล้วครับคุณผู้ชม ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ กดโทรออกนะครับ เงียบกริบเลย และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการปิดเสียงติ๊ดตอนโทรออกของเครือข่าย dtac ซิม dtac นั่นเองนะครับและคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับถ้าในอนาคตเนี่ยมีอัปเดตถึงวิธีปิดของเครือข่ายอื่น ไม่ว่าจะเป็น AIS หรือว่า True นะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย